สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่4แล้วเนาะครับเนาะ เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับผม มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง งัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะครับเนาะเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับฟัง ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งนะครับ
เอาหรอไม่ว่าเลย
นี่นะครับงัวแม่ลูกคมนี่ครับผม สเปคของฮั้วเฉ่าเย่าเด้อครับเด้อ หนาๆย่นๆย่อนๆแนวนี้ครับ แม่พันธุ์ทรงลูกดีๆแนวนี้ได้กันครับนี่สเปคของฮั้วเฉ่าเย่าเลยครับ หางัวก็นี่แหละครับ บ่ได้หาพ่อพันธุ์ ยากปานใดเนาะครับเนาะแม่พันธุ์ทรงลูกดีก็ได้กันนี่ครับเบิ่งเอาเลยครับนี่ แม่พันธุ์ทรงลูกดีๆเนาะครับเนาะ หนาเป็นหนานะครับหนังเพิ่นย่นเป็นย่นท้ายนี่ ม้วนมึงครึ่งครับผม งัวแม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ 73,000ในด้านราคาก็ต่อรองได้คือเก่าแล้วครับผม แฟนเพจแฟนครับอยากต่อขึ้นหรือว่าอยากต่อลงก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ ครับเบิ่งด้านข้างเพิ่นจักหน่อยก่อนครับ ด้านข้างเพิ่นเนาะครับเนาะ งัวยังสดๆอยู่นะครับเนาะเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเอ้ยลูกตัวที่สองครับนี่ หางเลิกหางลามดีครับ เห็นเชิดดีต่างหาก เป็นงัวออกสไตล์ว่ามันไทยกลางเฮา ไปหาใหญ่เนาะครับเนาะสเปคของ FC หลายๆคนนะครับนี่ สองแม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ อะไรครับ กวนกินนมแม่เพิ่นอยู่หั่นล่ะครับ เบิ่งเอาเลยครับ เบิ่งวันไทยเพิ่นบัดครับ เอาครับบันไทยเพิ่น หางเลิกหางลามดีนะครับเกือบจู้ดินพุ่นแล้วครับ ในด้านหางเพิ่น เลิกเป็นเลิกลามเป็นลามเนาะครับเนาะ นั่นครับตัวลูกเพิ่น ในด้านหนังคอหนังท้องลึงคอลึงท้องเพิ่น ขาหลังเหยียดตรงอีกต่างหากนะครับ เพิ่นนะครับ งัวแม่พันธุ์ที่ทรงลูกดีๆแนวนี้หายากเลยครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับ FC หลายๆคนก็คือสิพอหูอยู่เนาะครับเนาะ แม่พันธุ์ทรงลูกดีก็ บ่ได้คัดสรรพ่อพันธุ์อหย่างมากมายเนาะครับเนาะ ที่ท้ายทอดพันธุกรรมมาให้ลูกดีแนวนี้แหละครับผม นั่นนะครับเบิ่งเอาเลย เอาเบิ่งเลยครับผม อันนี้ก็บ่บรรยายหยังเนาะครับเนาะอยากให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเองครับตอนนี้ผมอยู่มุมสูงอยู่นะครับเนาะ คุณนะครับ ด้านหลังเพิ่น อยู่ทางคณะอยู่ครับผม นั่นครับ จีมีเพิ่นของแม่เพิ่นนี่ดำแดงครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งนะครับเนาะจีมีเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวเพิ่นตัวลูกเพิ่นนั่นคอเข้าดำ จีมีดำ ดำเป็นดำนะครับจีมีเพิ่นตัวลูกเพิ่น นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับ ขาหลังเพิ่นเหยียดตรงดี พูดนะครับ เชิดดีเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่นก็ได้ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาด่วนๆนะครับเด้อ คาดว่าหัวแม่ลูกคมนี่สิถึกตาถึกใจถึกคิงแฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉาเย่าหลายๆคนอยู่เนาะครับเนาะคือสิถึกตาถึกใจอยู่ครับผม เพราะว่างัวแม่ลูกคมนี่ก็เพิ่นนะครับ เบิ่งเอาเลยครับผมแข้งขาคอเขา ลึงคอลึงท้องมาเบ็ดเสร็จมาครบเบิดเนาะครับเนาะ ความสูงกันนั่นแหละครับผม136 37อยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ แต่ว่าความใหญ่ความยาวยังสิมี กว่านี้อีกหลายอยู่ครับผมเพราะว่านี่ก็เพิ่งได้ลูกที่หนึ่งที่สองเนาะครับเนาะ งัวทุกตนทุกตัวก็ชั่วที่เสาใหญ่กับพุ่นล่ะครับ ลูกที่สามลูกที่สี่พุ่นล่ะครับจึงสิเสาใหญ่เสายาวเสาสูงเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ FC ทางอุดรด่วนๆนะครับเด้อคือมักอยากได้ก็ได้ โทรก่อนได้ก่อนคือเก่าครับโทรด่วนได้ด่วน คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ นะครับ ยืนเชิดดีเนาะครับเนาะหางเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ เอา เบิ่งใกล้ๆจักหน่อยหนึ่งครับผม บือเพิ่น หัวนมเพิ่น นั่นแหละครับ เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ ทุกช็อตทุกมุมนะครับผม คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ